สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับจับประเด็นข่าวร้อนกับผมบรรจงชีวมงคลการนะครับ
และดิฉันเขมสรหนูขาวค่ะ
ครับวันนี้คนไทยก็ติดตามการไต่สวนของศาลกรุงพนมเปญตลอดทั้งวันนะครับกรณีที่มีการไต่สวนนะครับห้าคนไทยที่ได้ลงชื่อ
ค่ะ
ขอให้ศาลนั้นได้เร่งทบทวนกำหนดวันพิจารณาคดีโดยเร็วจากกำหนดเดิมคือวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์วันนี้ศาลนัดบ่ายสองโมงนะครับทั้งห้าคนที่ลงชื่อก็ประกอบไปด้วยคุณพนิษฐ์ร้อยตรีแซมดินนายตายแน่นางนฤมลและนายกิตพลธรนะครับใช้เวลาไต่สวนอยู่ประมาณห้าชั่วโมงกว่าๆปรากฏว่าเมื่อช่วงเวลาประมาณทุ่มกว่าๆเกือบสองทุ่มนี้นะครับปรากฏศาลได้มีคำตัดสินออกมาเลยนะครับก็คือลงโทษจำคุกคนไทยทั้งห้าคนเป็นเวลาเก้าเดือนนะครับแล้วก็ปรับเป็นเงินอีกหนึ่งล้านเรียวหรือว่าตีเป็นเงินไทยก็คือคนละ
ค่ะ
เจ็ดพันห้าร้อย บาทส่วนโทษจำคุกนั้นให้รอลงอาญาเอาไว้ก่อนนะครับ
ค่ะซึ่งคุณนพจักรอัตนนท์ผู้สื่อข่าวลุยข่าวร้อนของเรานะคะยังคงอยู่ที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชาติดตามความคืบหน้าในเรื่องนี้จากคุณนพจักรนะคะ
ครับ ครับ
คุณเขมสรคุณบรรจงครับลุยข่าวร้อนที่ศาลกรุงพนมเปญประเทศกัมพูชากับหกชั่วโมงเต็มในการไต่สวนห้าคนไทยในข้อหารุกล้ำเขตแดนของประเทศกัมพูชาซึ่งล่าสุดศาลมีคำตัดสินจำคุกเก้าเดือนสำหรับห้าคนไทยพร้อมกับปรับเงินหนึ่งล้านเรียวแต่ว่าให้รอลงอาญาไว้และทั้งห้าคนไทยสามารถเดินทางออกจากประเทศกัมพูชาได้ครับ ทันทีที่สิ้นสุดการพิจารณาคดีลุกล้ำเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายและบุกรุกเข้าไปในพื้นที่ทหารของกัมพูชาทั้งห้าคนไทยก็ออกเดินทางกลับไปที่สถานทูตไทยประจำกรุงพนมเปญซึ่งนายพินิจวิกิตเศษเป็นเพียงคนเดียวที่ออกมาพูดต่อหน้าสื่อมวลชนโดยสวมหมวกประชาคมอาเซียนสีฟ้าบอกว่าทั้งหมดเพื่ออนาคตของคนไทยอนาคตของเยาวชนไทยและเพื่อให้ความสำคัญกับประชาคมอาเซียน คำตัดสินของศาลได้รวบรวมสองคดีเข้าไว้ด้วยกันเป็นโทษจำคุกรวมทั้งหมดเก้าเดือนพร้อมกับปรับเงินหนึ่งล้านเรียวให้รอลงอาญาไว้โดยศาลให้เหตุผลว่าทั้งห้าคนไม่มีเจตนาท้าทายในการเข้ามาบุกรุกในพื้นที่ซึ่งศาลก็อนุญาตให้ทั้งห้าคนเดินทางออกนอกประเทศกัมพูชาได้แต่ทั้งห้าคนยังไม่มีคำตอบว่าจะเดินทางกลับประเทศไทยวันไหน การไต่สวนในวันนี้กินเวลานานห้าชั่วโมงเริ่มต้นจากการซักถามห้าคนไทยอย่างเช่นที่นายโซกเรือนรองอัยการศาลชั้นต้นแห่งกรุงพนมเปญซักถามนายพนิษฐ์ว่าได้โทรศัพท์ไปหาผู้บัญชาการว่ากำลังเข้าไปในเขตเขมรเพื่อให้ทหารกัมพูชาจับกุมหรือไม่ซึ่งนายพนิษฐ์บอกว่าไม่ได้พูดเช่นนั้น หลังจากไต่สวนทั้งห้าคนไทยแล้วศาลก็ได้ซักถามข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ฝั่งของประเทศกัมพูชาซึ่งหัวหน้าหน่วยตรวจคนเข้าเมืองนายพินพิเศษบอกว่าการเข้าเมืองในพื้นที่ที่เจ็ดคนไทยเดินข้ามมานั้นไม่มีเอกสารที่ทางกัมพูชากำหนดซึ่งช่วงในการซักถามนี้ก็ได้มีการเปิดคลิปความยาวกว่าสิบนาทีที่มีบรรยายเป็นภาษากัมพูชาด้วยและมีการหยิบยกแผนที่ที่ทางศาลกรุงพนมเปญอ้างว่าทั้งเจ็ดคนไทยได้ล้ำเข้ามาที่เขตแดนกัมพูชากว่าห้าร้อยเมตรแล้ว สำหรับกำหนดพิจารณาคดีของอีกสองคนไทยคือนายวีระสมความคิดและนางราตรีจิตวรารัตน์ที่โดนโทษโจรกรรมข้อมูลความลับของราชการด้วยยังคงไว้อยู่ที่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ซึ่งในวันนี้นายซันเนศรีนาถผู้อำนวยการกองความมั่นคงภายในยังระบุในระหว่างการไต่สวนด้วยว่านายวีระสมความคิดเคยล่วงล้ำดินแดนกัมพูชามาก่อนแล้วด้วยนพจักรอัตนนท์ลุยข่าวร้อนรายงานสดจากกรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา
ครับก็เหลืออีกสองคนคุณราตรีกับคุณวีระนี่ศาลกำหนดนัดพิจารณาวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเราจะพักกันก่อนครู่เดียวนะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามความคืบหน้ากรณีคนขับรถ โตโยต้า ฟอร์จูเนอร์ ที่ถูกออกหมายจับไปล่าสุดจับกุมตัวได้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ
คุณผู้ชมคะ เอส เอ็ม เอส ทาง สี่สองสอง หนึ่งหนึ่งห้าห้า ในคืนนี้นะคะคุณผู้ชมสามารถร่วมให้กำลังใจครอบครัวและญาติของทหารหาญผู้ที่ต้องสูญเสียทั้งสี่นายนะคะจากเหตุการณ์ต่อสู้ภายในฐานปฏิบัติการพระองค์ดำที่อำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสนะคะ
ครับ ก็ส่งกำลังใจมาได้นะครับส่วนศพของทหารหาญนะครับวันนี้เนี่ยนะครับก็มีพิธีส่งศพนะครับอย่างสมเกียรติทีเดียวนะครับที่กองบินเฉพาะกิจภาคใต้กองทัพเรือจังหวัดนราธิวาสโดยมีแม่ทัพภาคสี่นะครับพลโทอุดมชัยธรรมสาโรรัตน์เนี่ยเป็นประธานในพิธีส่งศพนะครับก็มีสามนายด้วยกันคือร้อยเอกกฤษนะครับสิบเอกเทวรัตน์แล้วก็พลทหารประวิตรนะครับซึ่งกรณีของร้อยเอกกฤษนี่นะครับได้นำศพนะครับมาถึงกองบินบนหกแล้วก็นำไปตั้งบำเพ็ญกุศลต่อนะครับที่ศาลาหกวัดพระศรีมหาธาตุบางเขนกรุงเทพนะครับ ส่วนสิบเอกเทวรัตน์นะครับนำไปบำเพ็ญกุศลศพต่อนะครับที่วัดวังเย็นอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะครับส่วนพลทหารประวิตรนั้นได้บำเพ็ญไปใบบำเพ็ญกุศลที่วัดลีลานนท์อำเภอสุขีรินจังหวัดนราธิวาส วันนี้ที่กรุงเทพนะครับหลังจากที่ศพเคลื่อนมาถึงที่บนหกเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับก็มีครอบครัวไปรอรับนะครับแล้วก็มีกองทหารเกียรติยศนั้นได้ตั้งแถวอย่างสมเกียรติทีเดียวนะครับ วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์นะครับทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
ชาผู้บัญชาการทหารบก เชิญพวงมาลาหลวงและพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
ให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกครับเป็นผู้แทนพระองค์นำพวงมาลาพระราชทานวางหน้าศพของร้อยเอกกฤษในเวลา
ไปวางไว้ที่หน้าหีบศพ ร้อยเอก
สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับที่วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารโดยมีพิธีสวดอภิธรรมศพเจ็ดวันแล้วก็จะพระราชทานเพลิงศพในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนี้นะครับซึ่งผู้เสียชีวิตทั้งสามนายทั้งสี่นายเนี่ยนะครับก็ จะได้รับการปูนบำเหน็จ เก้า ขั้น แล้วก็ได้รับพระราชทานยศสูงขึ้นนะครับ โดยร้อยเอกกฤษจะได้เลื่อนยศเป็นพันเอกนะครับ และได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นตริตาภรณ์ช้างเผือก ส่วนสิบเอกเทวรัตน์และสิบโทอับดุลเลาะห์นะครับ จะได้เลื่อนยศเป็นร้อยเอก และได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นเบญจมาภรณ์มงกุฎไทยพลทหารประวิตรได้เลื่อนยศเป็นร้อยตรีและได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นเบญจมาภรณ์มงกุฎไทยนะครับ
ค่ะ ผู้สื่อข่าวลุยข่าวร้อนของเรานะคะคุณศิรัณพรมูลอุทกได้มีโอกาสไปพูดคุยกับญาติบุคคลใกล้ชิดของร้อยเอกกฤษนะคะทั้งคุณพ่อคุณแม่และแฟนสาวติดตามจากคุณศิรัณพรค่ะ
ครับ
จงคุณเขมสรคะวันนี้ดิฉันมาลุยข่าวที่ท่าอากาศยานกองทัพอากาศด้านหลังดิฉันนี้ค่ะเจ้าหน้าที่รวมถึงครอบครัวคัมภีรยานกำลังรอรับศพของร้อยเอกกฤษคัมภีรยานที่เสียชีวิตระหว่างการปฏิบัติหน้าที่หลังจากถูกคนร้ายยิงถล่มฐานปฏิบัติการทหารที่อำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสเพื่อนำศพไปบำเพ็ญกุศลที่วัดพระศรีมหาธาตุซึ่งขณะนี้ค่ะบรรยากาศเต็มไปด้วยความโศกเศร้าค่ะ
ก็รักกันนะคะเรารักกันมากรักกันที่เขานิสัยดีมาก เป็นทหารที่แบบ รับผิดชอบในหน้าที่รักลูกน้องรับผิดชอบในการงานแล้วก็ ดูแลครอบครัวทั้งครอบครัวพี่เขาเองเขาเป็นลูกกตัญญูแล้วก็สำหรับหนึ่งเองเขาเป็นแฟนที่ดีมากๆค่ะ
ครั้งสุดท้ายที่แม่ได้มีโอกาสคุยกับลูกชายสุดที่รักลูกชายบอกเพียงว่าเป็นห่วงเรื่องสุขภาพของพ่อและแม่อยากให้ดูแลซึ่งกันและกันขอให้ทานข้าวเป็นเวลาและลูกคงไม่มีโอกาสที่จะดูแลพ่อกับแม่อีกเพราะต้องทำหน้าที่รับใช้ประเทศชาติ
แล้วก็โทรหาแม่ทุกเย็นจะมีเวลาก็สองสามครั้ง ทุกวันค่ะ ห่วงแม่ห่วงพ่อเพราะเราอยู่กันสองคนแล้วเขาก็ไม่เคยทิ้งเราเลยโทรมาว่าพ่อเป็นไงแม่พ่อต้องแม่ต้องดูพ่อนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อย่าลืมให้พ่อทานข้าวนะแล้วแม่ทานข้าวทุกวันนะ ทุกเย็นก็จะโทรมาเงี้ยแล้วก็รักแม่ วันสุดท้ายคำสุดท้ายคือรักแม่
คุณบอยน้องบอยไม่ต้องเป็นห่วงพ่อกับแม่ ยังไงพ่อกับแม่ก็ยังมีลูกอีกสี่คน ตัวแทนของน้องบอย ขอให้น้องบอยอย่าได้ห่วงอะไรขอให้น้องบอยแบบ อยู่ในที่ที่ดีที่สงบ
ขณะที่เพื่อนทหารคนสนิทบอกว่ารู้สึกเสียใจที่ต้องสูญเสียเพื่อนรักไปอย่างไม่มีวันกลับ และรู้สึกเสียดายที่ต้องสูญเสียนายทหารฝีมือดีไปอีกคน
ก็เสียดาย เสียใจแล้วก็ใจหายที่ ที่เพื่อนมาด่วนจากไป แต่ก็ภูมิใจ ภูมิใจที่เพื่อนได้ทำหน้าที่ของ ชายชาติทหารได้อย่างสมบูรณ์แล้ว ก็ขอให้หลับให้สบายแล้วก็ไม่ต้องเป็นห่วง เพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็พร้อมจะสารงานต่อ ก็ขอให้หลับให้สบายแล้วกันครับ
เป็นอีกครั้งที่ต้องสูญเสียนายทหารฝีมือดีกับเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ทีมลุยข่าวร้อนขอสดุดีในความกล้าและขอแสดงความเสียใจกับการจากไปของนายทหารทั้งสี่นายกับเหตุการณ์ในครั้งนี้สังคมเพชรศรีกองถ่ายภาพศิรัณพรมูลอุทกทีมลุยข่าวร้อนรายงาน
ค่ะขอบคุณคุณศิรัณพรนะคะส่วนความคืบหน้าทางคดีนะคะทางโฆษกกอรมนภาคสี่ส่วนหน้าพันเอกบรรพตพูลเพียรบอกว่าได้มีการควบคุมตัวผู้ต้องหาเอาไว้เจ็ดคนแต่สุดท้ายต้องปล่อยไปหกคนสามารถควบคุมตัวไว้ได้เพียงหนึ่งคนนะคะเพราะว่าคนนั้นเนี่ยพกพาอาวุธปืนเอาไว้นอกจากนี้ยังได้มาชี้แจงข้อมูลเพิ่มเติมที่มีความผิดพลาดในการนำเสนอข่าวไปก่อนหน้านี้นะคะ
ครับ ครับ
ท่านโฆษกกอรมนภาคสี่ส่วนหน้าบอกว่ากรณีที่ตามรายงานข่าวบอกว่าในฐานในวันที่เกิดเหตุมีการจัดงานเลี้ยงสังสรรค์และการแข่งขันกีฬาภายในจากการตรวจสอบแล้วไม่เป็นความจริงนะคะมีเพียงการรับประทานอาหารเย็นกันตามปกติส่วนกรณีผู้ก่อเหตุตัดกระแสไฟฟ้าภายในฐานปฏิบัติการก่อนก่อเหตุนั้นจากการตรวจสอบก็พบว่ากระแสไฟฟ้ายังคงใช้ได้ตามปกตินะคะ ส่วนตามรายงานข่าวที่บอกว่าอาคารภายในถูกวางเพลิงไปสี่หลังความจริงมีเพียงสองหลังเท่านั้นแต่ไม่ใช่การวางเพลิงเป็นเหตุไฟไหม้ซึ่งน่าจะเกิดจากการยิงกระสุน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เข้าใส่ในครั้งแรก
ครับ
สำหรับอาวุธปืนที่หายไปจำนวนเท่าไหร่นั้นนะคะเบื้องต้นตอนนี้ต้องตรวจสอบก่อนเบื้องต้นคาดว่าคนร้ายน่าจะหยิบฉวยไปประมาณยี่สิบกว่ากระบอกเท่านั้นค่ะ
อืม ครับท่านก็บอกเพิ่มเติมนะครับว่าไม่อยากจะให้ใช้คำว่าปล้นปืนแต่ว่าอยากจะให้ใช้คำว่าเข้าปะทะกันตามยุทธวิธีนะครับเนื่องจากว่ากรณีนี้เป็นการบุกโจมตีเข้าไปในฐานปฏิบัติการซึ่งอยู่ภาคสนามต่างจากกรณีของปี
ค่ะ ค่ะ
สี่เจ็ด ที่นั่นเป็นค่ายทหารและมีคลังอาวุธการบุกเข้าไปตามยุทธวิธีมีได้เปรียบเสียเปรียบและถ้าเกิดว่าทางกลุ่มคนร้ายได้เปรียบก็หยิบฉวยอาวุธไปเท่านั้นเองนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะเดี๋ยวเราจะพักกันก่อนครู่เดียวนะคะช่วงหน้ากลับมาลุยข่าวกันต่อในจับประเด็นข่าวร้อนค่ะ
ครับ ครับ
คือแบบก็รักกันนะคะเรารักกันมากรักกันแบบจริงๆ
รักรักเธอทั้งหมดของหัวใจ สิ่งเหล่านั้นเก็บไว้ข้างใน เธอได้ยินไหม คนดี อยากขอ
เมื่อเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาที่ผ่านมานี่เองนะคะคุณบรรจงทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลได้มีการแถลงข่าวการจับกุมนายณัฐพงษ์ห้วยหงทองหรือว่าออฟนะคะผู้ต้องหาตามหมายจับกรณีขับรถโตโยต้าฟอร์จูเนอร์ยิงเข้าใส่รถของกัปตันการบินไทยจนได้รับบาดเจ็บเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าแกะรอยได้จากการใช้โทรศัพท์มือถือติดต่อกับญาติและเข้าไปจับกุมได้ภายในรีสอร์ทศรีวราที่อำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงา
ครับ
ฉันจอดอยู่ที่วัด
จากการตรวจค้นพบอาวุธปืนขนาด สิบเอ็ด มม สาม กระบอกและตัวนายณัฐพงศ์ไม่ได้ขัดขืนแต่อย่างใดนะคะ
ก็ มี พวกมารับ
ครับ
ให้จับกุมแต่โดยดีณัฐพงศ์ให้การรับสารภาพ
ไปแต่แต่ที่ว่า วิ่งเจอ
นัดกันใช่ไหม
บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้ต้องการที่จะยิง
เหลืออีกสามกระบอกเนี่ยสิบเอ็ดเนี่ยนะ
แต่คนขับรถคันก่อเหตุ
ซื้อจากไหน
มีการขับรถปาดไปมาก่อนแล้วก็มีการฉายไฟฉายส่องมาที่รถของตน
พวก ปืนมีทะเบียนไหม
ตนเองจึงชะลอดูว่าเป็นคนรู้จักกันหรือไม่ปรากฏว่าไม่ใช่หลังจากนั้นก็ยังคงขับรถปาดกันไปมา
ทำไมถึง ชอบไป
จนสุดท้ายนายณัฐพงศ์หยิบปืนขึ้นมายิงตั้งใจจะยิงยางรถยนต์
ซื้อมาขายไป
ครับ
ไม่ได้ตั้งใจจะยิงคู่กรณีให้ได้รับบาดเจ็บนะคะนายณัฐพงศ์บอกว่าเข้าใจว่าคนในรถเป็นวัยรุ่นตัวเองเป็นคนขี้โมโหแต่พอกลับบ้านไปนอนไม่หลับคิดอยู่ในใจว่าตัวเองไม่น่าจะใจร้อนแบบนั้นแล้วก็ไม่รู้ว่าคู่กรณีเป็นกัปตันการบินไทยด้วยนะคะ
ครับ ครับ
เรามีเสียงของผู้ต้องหารายนี้นะคะนายณัฐพงศ์ห้วยหงทองค่ะ
ชอบมีปืนหลายกระบอกเอาไว้ทำอะไร
ก็ผมชอบสะสมครับก็ซื้อมาขายไปครับ
ชอบสะสม ซื้อมาขายไป
ครับ
หนีประกันหนีประกันเนี่ย ถามดูแลจำได้ไหมหนีประกันกี่ราย ขณะนี้ กี่ราย
สามสามสามคดีครับ
ฮะ สามคดีสามที่ไหนเออ ทำไมถึงโมโหละ
เห็นในภาพนั้นกัปตันภูนวิทย์เองก็มาร่วมอยู่ในการแถลงข่าวด้วยนะครับมาดูตัวผู้ต้องหารายนี้และวันพรุ่งนี้เขาจะมีการพาไปชี้จุดนะฮะที่ลงมือยิงด้วยนะครับทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะแล้วก็จะมีการยื่นฝากขังเป็นครั้งแรกนะคะตำรวจบอกว่าจะคัดค้านการประกันตัวด้วย
ครับ ครับเอาละครับช่วงนี้เราไปติดตามความเคลื่อนไหวของข่าวอื่นที่น่าสนใจดูครับ
นะคะ
สลด แม่กอดลูกวัย สาม วัน โดดตึกชั้น สิบสาม โรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์ ดับคู่ คาดเครียดค่ารักษา รองอธิบดีกรมสุขภาพจิตเผย แต่ละปีมีคนเครียดโทรปรึกษาสายด่วนปีละ เก้าหมื่น ราย นายกจี้ข้า
ค่ะหมดเวลาของจับประเด็นข่าวร้อนในคืนนี้แล้วนะคะขอบพระคุณทุกๆ
ครับ
เอส เอ็ม เอส ที่ส่งเข้ามาทาง สี่สองสอง หนึ่งหนึ่งห้าห้า กลับมาพบกับเราทั้งสองคนได้ใหม่ในวันจันทร์หน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ